ค่ะ วันนี้พาเด็กๆมาถ่ายทำวิดีโอนะคะ บันทึกวิดีโอคีตะมวยไทย มีคุณครู คุณครูเทพพิทักษ์กันไวยนะคะ คอยดูแลเด็กๆอยู่ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมเสริมสร้างคนดีเพื่อแผ่นดินนะคะเด็กๆก็
พร้อมเชิญรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาทำอะไรกันนะคะ
เราจะมาทำความดีด้วยหัวใจ
ทำความดีด้วยหัวใจ
หัวใจ
พวกเราเป็นนักเรียนโรงเรียนอะไรเอ่ย
โรงเรียนบ้านค้างพิบาลค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนชื่นชมกับวัดไทยวัฒนารามนะคะ มีศิลปะของชาวพม่าเนาะศิลปะของประเทศเพื่อนบ้านของเรา และก็ประเทศไทยผสมผสานกันอย่างกลมกลืนเลย วิจิตรการตามากเลย นักเรียนว่าสวยไหมคะ
สวยค่ะ
สวย สวยมากเลยนะคะ มองไปทางไหนก็สวย สีเหลืองทองเป็นสีที่สวยที่สุดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็อย่าเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ได้ชมศิลปะ
การแสดงคีตะมวยไทยค่ะ ที่เป็นแรงบันดาลใจของผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนบ้านค้างพิบาล พร้อมด้วยคณะครู ต้องการเสริมสร้างให้นักเรียนเป็นคนดีตามรอยพระยุคลบาทค่ะ คีตะมวยไทยนะคะ เป็นการออกกำลังกายสไตล์ไทย ประยุกต์ที่นำศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาผสมผสานกับการเต้นแอโรบิก โดยใช้ร่างกายเป็นอาวุธ ทั้งหมัด ทั้งเท้า เข่า ศอก และการเคลื่อนไหวร่างกายตามจังหวะเพลง ดิฉันนางสาว Kotchakron Yodmueang ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านค้างพิบาล พร้อมด้วยทีมครูผู้ฝึกซ้อม ประกอบด้วยนายเทพพิทักษ์กันไวย นายคมกิจล่าธิ และนางสาวสุชาดาเสือกลิ่น จึงเล็งเล็งเห็นความสำคัญของการฝึกทักษะคีตะมวยไทย เพราะเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนออกกำลังกาย การใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ฝึกระเบียบวินัย ความอดทน การทำงานร่วมกันเป็นทีม และมีน้ำใจนักกีฬา ยังเป็นการส่งเสริมให้ครูนักเรียนเป็นคนดี ร่วมกันส่งเสริมให้เป็นพลเมืองที่ดี สืบสานศิลปะมวยไทย เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรม ศิลปะการแสดง ที่สะท้อนถึงความเป็นเอกลักษณ์ของชนชาติไทยเรา การแสดงคี ตะมวยไทยเป็นการ ผสมผสานประยุกต์ใช้กับเพลง ในสมัยใหม่ที่ใช้ท่าทางประกอบ ตามยุคสมัยปัจจุบัน ทีมงานครูและนักเรียน ที่ร่วมแสดงคีตะมวยไทย ยังได้มีโอกาส ปฏิบัติกิจกรรมจิตอาสาสร้างความดีด้วยหัวใจ ไปได้ แสดงในสถานที่ต่างๆในงานพิธีต่างๆในชุมชน ศิลปะการป้องกันตัวของคีตะมวยไทย มีท่วงท่าที่สวยงามเป็นที่ประทับใจของผู้ชม อย่างมากทั้งคนไทยและต่างประเทศที่เข้ามาเยี่ยมเยือนในโรงเรียนบ้านค้างพิบาลทุกครั้งเราจะใช้ศิลปะคีตะมวยไทยเป็นการแสดงต้อนรับสำหรับแขกผู้ใหญ่ที่มาเยือนรวมถึงนักศึกษาจากประเทศเกาหลีใต้ ที่มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยกับประเทศเกาหลีใต้ โดยมีนักเรียนชั้นป สี่ ถึงป หก จำนวน สิบ คน เป็นแกนนำ ในการฝึกซ้อมคีตะมวยไทย ประสบความสำเร็จ เป็นอย่างมากได้รับการยอมรับและได้รับรางวัลเป็นการันตีชนะเลิศระดับเขตพื้นที่ และได้รับรางวัลระดับเหรียญทองระดับประเทศในเวทีการแข่งขันศิลปหัตถกรรม นักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เชิญรับชมได้เลยนะคะ
การส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงคีตะมวยไทยนะคะ เป็นการส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนดีของแผ่นดินในอนาคต เนื่องจากว่าเขามีทักษะชีวิตที่ดีแล้ว ย่อมเป็นกำลังที่ดีของประเทศชาติเราค่ะ เราควรส่งเสริมช่วยกันค่ะ เรามาทำความดีด้วยหัวใจ ด้วยการส่งเสริมให้เด็กไทยเราเป็นคนดีค่ะ